คุณได้ยินเสียงแบบนี้ มันกำลังขึ้นมาใช่ไหม เราดูแป๊บ โอ้โหสวัสดี นี่ สวัสดี สวัสดี กูเกลียดที่เนี่ย ก่อแตกเถอะ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ปืนเนี่ยปืนทลายเกาะ ปืนเมื่อกี้ปืนทลายเกาะ เกราะ มานี่ หมดยังวะ หมดแล้วครับ <laughs> เฮ้ยเฮียตกใจไปเถอะไม่ฟัง โอ้โห ไปลุยต่อ อะไรวะเนี่ย ยี่สิบกว่าเมตรครับ โอ้ โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ มันทำอะไรวะ เอ่อเหมือนผมต้อง ใช่ไหม ใช่คิดว่าใช่ครับ นั่นแหละ พร้อมครับตอนนี้พร้อมพร้อมพร้อม โอเคไปลงล่างแวบแวบแวบ เฮ้ย และพร้อมพร้อมดึงดึงดึงอยู่ดึงอยู่ นั่นแหละ เฮ้ยใจเย็น เวบ เอฟ หนึ่ง กูเกลียดมึงไอเวน โลแตกไอโลแตก ไอโลแตก เฮ้ยโทษมาใหม่วะ ตายเหอะมึงเอ้ยตายเหอะมึงเอ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ มีคนช่วยมีคนช่วย มีคนช่วยมีคนช่วย ช่วยหน่อยหน่อย มามึงเอ้ย มึงเอ้ยมึงเอ้ย Holy shit Holy shit กูเกลียดที่สุดละ มันหลบยากขอบอก นั่นแหละ สุดยอดครับ ผมหันหน้าไปดู Windows นะ มันเลยดูแบบช้านิดนึง โอเคครับไป แตบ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 เฮ้ย กูนึกว่ามึงตายแล้ว ไอ้โอ้โหสันขวาน กูเนี่ย สันขวานจริงครับผม อะไรวะ อยู่ไหนครับผม อยู่ไหน คุณอยู่ไหน เฮ้ย เยี่ยมเลย เฮ้ย ตกใจ พร้อมแฟบร้อยห้าสิบ
This helm will redirect the course of mankind.
มีแค่หนึ่งเอง อะ
On this day, we make our contribution to their cause.
กดได้นะความจริง อะไรเก็บก่อน
Our salvation lies with them.
อ่า รอ รอ
I pulled you from that tomb in the Kadingir Sanctum for this reason. I knew she was weak. Our work doesn't come without risks, and I released you from your prison to help mitigate those risks. I knew that in the event of a catastrophe, you'd be the only thing that could stop them.
เยี่ยม กดได้ไหม ได้ โอเค close เป็นจุดเลย ทำผมจริงดีครับ ชอบ ไม่เวอร์ กดแล้วเหรอเฮ้ย ดีว่ะ ไปสองทาง ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดีครับ ไป เอาไอ้สัตว์ทางเดียวกัน เออ ซ้ายดีเนาะ ดีจริง เออ มาปุ๊บจะเอ๋เลยเมื่อกี้ เกือบโดน ดีนะ ดวงยังช่วยอยู่ เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย C C C อ่า ตัวใหม่ปะวะ ช่วยหน่อย <coughs> โถเพื่อน เหมือนไม่ช่วยเพื่อน เออ ช่วยเว้ย ดีมาก เฮ้ย ปืนกูแรงว่ะ โอ้ ไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้หายหมดเลย เอามามามากูเคลียร์ก็ได้มา เคลียร์ก็ได้มาเคลียร์ก็ได้กูเคลียร์เองได้กูเคลียร์เองได้มา ถ้าจะกาขนาดนี้กูเคลียร์เองได้เขาบอก มา เติมกระสุนให้หน่อยดิ เขาบอกว่าหนึ่งคนนี้กระสุนเยอะนะ กระสุนบอมเพียบเลยฮะมัน drop ทำไมกระสุนบอมเนี่ยฮะ เออไม้หมด อะไรที่ขาดมาเยอะๆเอาอยู่ข้างบนเหรอ นี่เพิ่งรู้จริงๆนะ เอ้าอัปเดตเสร็จแล้วเหรอมึงนะ เฮ้ยสดของแท้เขาบอกเนี่ยไปรอดู Hi we have got some updates for your พี ซี กูแล็ปท็อปครับผมไม่ใช่ พี ซี ครับ This might take several minutes อาจใช้เวลานานนิดนึงนะ Don't turn off your พี ซี กูบอกว่าแล็ปท็อป ไอ้สัตว์หาบอกว่าแล็ปท็อปแล็ปท็อป ไม่ใช่ พี ซี ความร้อนบุก อะไรคนจะถามว่าเป็นที่อะไร เป็นที่อะไรใช่ไม่รู้ ว่าไงครับเราดูก่อน มันยังอยู่ที่เดิมนะตอนนี้ อยากให้ไปไหนอีก ไอสัตว์เร็วดิ เร็วแหละ เป็น เฮ้ยเดี๋ยวมัน ray tracing ไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่ เออ รู้จักใช่ไหมฮะ ray tracing คืออะไร รู้ทุกคนเนาะ ฮีต้องรู้ต้องรู้แบบนี้แหละ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ตกไปตายปะเนี่ย จะรอดปะเนี่ย เอาเฮ้ยสูงขนาดนี้รอดว่ะ
Demonic presence at unsafe levels.
โหบอกแล้ว is the best จริง
Lockdown in effect.
This update help protect you in an online world. เดี๋ยว World world ไม่ใช่ word เออโอเค มันบอกว่ามันจะ protect ให้ผมแบบจริงเหรอ สุดท้ายกูก็ใช้ anti virus อยู่ดีครับ เพราะว่า Mac ของ คอมพิวเตอร์เอ้ยมันอัปเดตจริงๆด้วย เวอร์ชัน Home อัพเร็วมากครับเวอร์ชัน Home อัพเร็วมากผมบอก ผมเช็ค activation ครับ ทำไมต้องเช็ค activation เช็คเพื่ออัปเดตครับ อ๋อวิดีโออัปเดต แล้วลองดูนะ แล้วลองดูอีกที อ่ะยังมีเห็นไหมผมบอกแล้ว ป่ะลุยต่อ ไปไหน บาย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูชอบอันนี้มากมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นสัตว์ใจเย็น ใจเย็นแวบ แม็กซ์ โอ้โหโอ้โห พร้อมพร้อมลุยพร้อมลุย ทำไรอะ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 ไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมา อย่าบังอาจมากอย่าบังอาจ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 เขาบอกเลย อืมดูจูเห็นกูเปล่า ไอเวนปืนกูยิงไวมากเขาบอก
Demonic presence at unsafe level.
ชอบปืนกระบอกนี้อย่างนึงคือมันช้าครับ
Lockdown in effect.
มันไม่เร็วแต่แบบ กระสุนมันค่อยๆไปอ่ะมันดูดีอย่างเงี้ยแหละ ไหนนะคุ้นๆนะตรงนี้ผมคุ้นๆช้าเหมือนเดิมละ ไปเร็วดิ หมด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  โอ้ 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 โว้ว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  โว้ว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 ใจเย็นเย็น สัตว์ปืนสี่กู ปืนสี่เออกระบอกนี้แหละ
Demonic presence at unsafe levels.
มา
Lockdown in effect.
เออมานี่มานี่มานี่เยี่ยมถังน้ำมันมา มาว่ะมาพร้อมกูพร้อมขอบอกของโคตรเยอะแวบ โอเค มาพร้อมหมอบอกแล้ว มาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮียเฮียเจอปืนทีจีปืนทีจีแวบวาบกลับมา อย่าอย่ากูไม่ได้กากนะ แรงเหรอแรงเหรอแรงนักเหรอ เจอปืนทีจีกูรู้เรื่องรู้เรื่องปืนทำไม่ตายปืนทำไม่ตาย ยี่ห้าเลยว่ะ เฮ้ย หืมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อีกยังอยู่อีกเพราะว่า แวบ โอเคนั่นแหละ มึงเจอซิลกูเรื่อยเรื่อยเรื่อย <coughs> อืมนี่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 อีกแล้วนี่ นี่ขอบอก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 ไปก่อนเลยอุ้ย แมบอืมอืม อืม เป็นไงล่ะโคตรเยาะเย้ยกระโดดถีบหัว เจ้ย มึงเป็นเบจิต้าหรือไงไม่ใช่เป็นโมกุลหรือไงแต่พลังขึ้นเต่าเนี่ย เจนเจนอุ้ยพลังบอมกูแมบ เหี้ยเจน มีปืนบอมอยู่ และ และหืมไปเลย
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
หืมปืนทีกูพร้อมปืนทีพร้อมหมอบอก หืมเละหมด วู้ กระสุนนี่หายากนะ ไม่หาง่ายๆนะ หมดแล้วเหรอ ฮะหมดแล้วเหรอ มึงพูดเล่นไหมเนี่ย ปืนแรงจัดครับ
Demonic presence eliminated.
มันให้มันให้รีสตาร์ท
Lockdown disengaged.
อู้ มาหมดแล้ว เดี๋ยว อ๋อไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ๋อกดแท็บกดแท็บลืม อยู่สามครับช่วยอะไรบ้าง อันนี้อัพอยู่ได้ใช้บ้างแหละไม่ได้บ้างอะเยอะเลย ห้าเลยว่ะ พื้นที่ใช้เยอะแต่ไม่เคยเปิดให้อัพเลยหก อ่า ใช้สามก็จริงแต่แบบไม่ได้ใช้อะไม่ค่อยได้ใช้ ดิโชว์ อืม จะไปไหนเนี่ย โอเค อ๋อเยี่ยม ข้างบน แม่งลงมาข้างล่างเหมือนเดิม นี่หรอ ลองดูเนี่ยใช่แหละ โอเคมา <coughs> พร้อมไปขึ้นเลย
You will need to rip out the Argent accumulator powering the Cyber Demon. Destabilizing the core will cause a rift that will send you back to hell. Once the Crucible is in your possession, we will pull you out.
โอเคครับ อ่ะลุยต่อ โอ้ย เลอว่ารักแบบแบบว่ารักเธอ เอ๊ะ อืม โอ้ย <coughs> เลอ รัก โอ้ยอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เลอเขาเรียกอะไร เนี่ย สำลัก คำสิง มันสมรักไอ้สัตว์ เว้ย เป็นนานจริงผมเป็นตั้งบ่ายสามมาคิดดู คิดดูไอ้เนี่ย แล้วกลับมาเป็นอีกแล้วเฮ้ยเหี้ยอะไรตัวอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย มึงจะปืนทีกูอยากรู้เรื่อง The Boss ฉันเหรอ ไม่กลัวจังเลยอ่ะมีคำรามด้วย คำรามกลับ โอ้โห มาเลยครับ แทบไม่ช่วยอะไรเลย วิ่งแค่แรง damage เขาแรงครับ damage เขาแรง วู้ วู้วู้ปืนทีปืนทีได้ใช้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย หืม มาดิ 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 มาดิเหมือนกลัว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  เหมือนกลัวเหมือนกลัวมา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  วันนี้ปืนงูกระสุนมันเยอะนะ อ่ะไม่ได้ใช้ก็เลยแจกใช่อะไรหรอก หมดหมด หมด หมดหมด พร้อมพร้อมหืมนี่ดึงเตาพลังงานมา อู้ โอ้ยอีกแล้ว ควายจริงเลยกูไม่ตายด้วยนะ แวบ โอ้ มันคืออะไรอ่ะ คงไม่ใช่บอสใช่ปะ ว่าไม่น่าใช่อ่ะมา อุ้ย มึงอย่าบอกว่ามึงฟื้นอีกนะ เฮียโหดละ เวอร์แล้วสัตว์เวอร์แล้วเวอร์แล้ว เวอร์แล้วกระสุนปืนกู หืมหืม หืมกระสุนปืนกู ตัวขาดเลยครับ คอขาดไม่ใช่ตัวขาด โอ้ ไป ลุยต่อ <laughs> เลยแก้ว มันต้องมีการหลบหลบหลบโอเคเอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย หืม หืมนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละพร้อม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  นี่เรียกควายนี่เรียกควาย เทียน เอาเลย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  หมดหมด <coughs> อ่านั่นแหละมาเลยมาเลยมุกเดิมๆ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  อุ้ย นั่นแหละมาดิครับมาดิครับ มึงช่วย นั่นให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ มีอีกแล้วอีกแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเจนเจนเจน โอ้ยควายไอ้หืมแล้วกูมาเข้ามาเลยตอนนี้ <coughs> ไม่ใช่เลยสำลักไอสัตว์ วู้ เผื่อจริง เออ คุย <laughs> ฮ่า รู้แล้วต้องใช้ปืนทีแบบนี้แบบนี้ต้องใช้ปืนที อืมอืมอืมมา มา พร้อมใช้พร้อมใช้ปืนทีอุ้ยเหี้ยแรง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  มาแรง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  วิควายเอ้ยผมเนี่ยแหละ <coughs> อ๋อปืน บี เอฟ จี โอเค โอ้ยทำไม ใช่มันแรงปืน เอฟ จี บี เอฟ จี <coughs> ปืนกูพร้อมครับ พอดีเลย อืมเยี่ยม อืม <coughs> มาเป็น step มาเป็น step มาเป็น step ก่อนจะเย็นเจน มันยิงแรงด้วยนะ พร้อม อือไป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 เลือดกูสำคัญเลือดกูสำคัญโอ้โห แรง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 หลบไปได้ด้วย อืม มาดิ <coughs> ตรงนี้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 หืมหืมหืม แรงเนาะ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  มุกเดิมอีกแล้วมึงเนี่ย อุ้ยพี่แรงโอ้โหคอขาด แค่แหละ <coughs> ไม่ทันว่ะ นี่มันเก่งจริงแล้วผมก็สำลักด้วย อันนี้เรียกควายครับ <coughs> โอ้ ควายจริงว่ะ <laughs> มาดิ วู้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  หืมหืมแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย มา มา มาดิมาดิมาดิ หืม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 บอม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  วิแดกแหลกเจ็บเจ็บเจ็บคัน หืม หืมหืมหืม มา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  ดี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 ของเพียบของเพียบ มาอีกมาอีกมาอีกเยอะๆเลย โดนนิดโดนนิดนึงโดนนิดนึง ไอ้ง่ามดาก มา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  อุ้ยแรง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  พร้อม <coughs> หักคอหนึ่งดอกคลิกที่คอโอ้โหคอขาด รอดก็กูไม่รู้ว่าไงนะ โหดเกินในเวน ไปป้อนอัพเกรดพอยต์เกรนพอยต์เกนพอยต์เกน นี่ไม่ใช่บอสใหญ่ใช่ไหม โอ้โหให้ให้ให้เก้าโอ้โหสุดยอด ไม่อะบอมเหรอ มันมันขาดอะไรอีกอะ ก็มันเหมือนจะขาดนิดนึงนะ อันนี้ขาดห้า ใช้เยอะอยู่นะนี่ก็ใช้เยอะพอควรเลย แต่ <coughs> นี่เยอะกว่า เออ เอาเฮ้ย ลุก เป็นโรคอะไรเนี่ย เนี่ย ผมว่าผมควร <coughs> โอเครู้แล้ว เพราะอ่ะเหลือสี่เหลือสี่ ล็อกหมดเลย เหมือนหมดเหมือนกันไปขออภัยด้วยนะฮะ <coughs> สำลักสไตล์ เอ๊ะเดี๋ยว มันไม่มีไม่มีอะไรพิเศษบ้างเหรอวะ มีไหม โอ้โห สำลักกูโอ้โอ้โอ้ ปัญญาปัญญาปัญญาอ่อน ไป สลารัตอืมอืม โอเค ไททัน เรียว เอ็ม <coughs> ถ้ามันถึงจะหายวะ อู้อุ้ยแค่มาอีกแล้ว สำลักแต่ละตั้งนานมากเลยเนี่ย อ่ะไปป่าคอนติเนีย โอ้อีกแล้วเฮีย ไททันเรียวเอ็ม ไททันเรียวเอ็ม เอาเว้ยมาเว้ย สองร้อยสี่สิบนัดอืม ได้อีกสี่มีอีกสี่มีอยู่สี่ไม่ใช่ได้สี่ ก็บอกเนี่ยแหละ is the best ไม่นี่มันแค่ทดลองเฉย โอเค มาแล้วพร้อมเลยพร้อมเลย หืมมาปุ๊บมึงก็ลุยให้กูเลยเนาะ หืม เอาให้ตาย ไม่ตายไม่ work ครับ มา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  มันต้องมันต้องตาย ไม่ตายไม่ work ไม่ตายไม่ work บอกแล้ว <coughs> นั่นแหละ ไม่เสียเลือดเลยสักนิดเดียว ผมปะล่ะ แต่ปืนกระบอกเนี่ยไปแล้วไอ้เหี้ยไปหมดแล้ว <laughs> อุ้ยไม่แก้ว เป็นโรคอะไรกับเบื้องสูงเนี่ยฮะ โอเคไปนั่นแหละ เออดีนั่นแหละ พิษนะพิษนะฮะระวังโดนระวังโดนโดนแล้วเจ็บจริง <coughs> โดนแล้วไม่ธรรมดายอดอะ <laughs> โดนแล้วมันยอดมาก จริงๆนะ มาดิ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  มามามา อุ้ยปืนมันแรง เฮ้ยเจ็บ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  โอเคหมดอยู่ดี เยี่ยม <coughs> การถอยกลับคือ is the best อีกแล้วครับ งั้นผมไปดีกว่าครับผมกลัวคุณรำคาญมากจริงๆครับ เดี๋ยวไป <coughs> ผมตัด ตัดไปให้มันแบบค้างนิดนึงเนาะเออต้องขออภัยต้องขออภัยด้วยนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย